ครับวันนี้มาเอาหินครับ พ่อถามแอมพ่อ แอม ถอยอีกถอยอีก อ๋อ เอาหินไปเทครับวันนี้ โอ้แบบเต็มๆเลยครับล้นๆเลยครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อยแล้วครับ <laughs> เอาละครับผมครับ ครับเต็มๆล้นๆครับ แคบที่ไหนเราไปที่นั่นครับ นู่นครับจุดหมายปลายทางอยู่ข้างในนู่นครับ ไปครับไป <laughs> เป็นไหมเนี่ยเป็นไหมเนี่ย <laughs> เนี่ยครับ ฝึกเด็กใหม่ครับฝึกเด็กใหม่ <laughs> แล้วเอาหินมาส่งแล้วครับส่งให้แม่เลี้ยงนะครับ ฝนตกแล้วแถวนี้มันชื้นครับเอาหินเทมาเทให้ครับ ครับเก็บงานครับ ส่งหินครับ กระบะดั้มแพร่ครับนี่ สนใจนะครับสั่ง หินดินทรายนะครับ ใกล้ๆไปหมดนะครับในตัวเมืองแพร่ ครับช่อง Kwan KimHan วันนี้มาส่งหินเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ กระบะดำ <laughs> ใกล้แล้วครับใกล้เสร็จแล้วครับ <laughs> ดันคนนั้นออกไปเลยครับ <laughs> ครับโชเฟอร์รถไถมือใหม่ครับ <laughs> วนไปวนมาอยู่นี่แหละครับ ไม่ต้องเอาเสาออกนะครับไม่ต้องเอาเสาออกนะครับ หน้าโรงงานครับมันฝนตกแล้วมัน แฉะเฉอะแฉะครับ กดไลค์กดตามกดแชร์ด้วยเป็นกำลังใจด้วยนะครับ